นอนนอนข้างหลังเร็ว
โอ้ยมันอยู่ในโกดังหมดแล้ว
ไปกำลังไป โอ้โหเจอแล้ว
โอ้โหเจอแล้ว
ได้พวก
แม่งอยู่ข้างนอก
ไม่
มันหิวไว้จากข้างนอกเลย ไอสัตว์ยิงรถกูด้วยมึง
ไปหลังจากมึงอะไรอีกวะ คือยัง
ยิงยิงยิงเหรอ เอาดิมา ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ข้างนอกมีเติมเลยวะ ว่ารถพังเลย อะไรมาดิ
เออมาดิ
มามาดิมา
มาดิมา
เออ
มามาไอชิบหายมา ยิงกันนะ
มีส่งมาเนี่ย ส่ง ส่ง มีอะไรเลย
มาอีกมา
เยอะเยอะเฮ้ยสองจุดไม่มีใครเลยเหรอ ไม่ไม่
แบ่งแบ่งแบ่งไปซ้ายแบ่งไปขวา
เออไม่มี
ไปขวาหน่อยครับสามคนสี่คน
ไม่มีคนอยู่
ไปพี่เจมส์พี่นัทไปพี่เจมส์พี่นัท
เราไปกันเหรอเราไปกันเหรอ
ไป
ไปไป
ไม่เป็นไรพี่ตาลมาด้วย
มาไอชิบหายมา
นัท
ยิงรถกูเหรอยิงรถกูเหรอ
ใครก็ได้ขึ้นรถไปเลย นัทพี่ นัทขึ้นรถมาพี่ นัทนี่นี่นี่อยู่นะ ผมไปพี่เจมส์พี่เจมส์
เฮ้ยมันไม่เกิดจุดเดิมอะนะแมงไหนวะ
เฮ้ยมันไม่เกิดจุดเดิมนะแมงไหนวะ
มันไปฝั่งนู้นแล้วมั้ง
ย้ายจุดแล้วจุดแล้ว
พี่ฝั่งขวาไม่ปลอดภัยนะ
ไปไปขวาอยู่ขวาอยู่พี่ตาลเข้าขวาเลยได้พี่
อ่าเดี๋ยว ใกล้ถึงเวลาพี่จะโยก เอ่อ คน
โยกได้เลยพี่
ไปช่วยฝั่งนู้นด้วยนะ ต้องทิ้งคนไปฝั่งนู้นด้วย
ก็คือคนตายอ่ะ
ไปแดงไปโซนดูขวาก่อน เฮ้ยมีคนก่อนอยู่หน้าใครวะ
เออมีคนยิงรถพี่
มิราเคิลมิราเอ้ยไม่ใช่มิราเคิลไม่ใช่มิราเคิล
แค่
ไปไป รีบไปฝั่งซ้ายเลยก็ได้เอ้ยรีบไปฝั่งขวาเลยก็ได้ฝั่งซ้ายนี้ได้อยู่
ฝั่งซ้าย
เอออย่าผ่านตรงกลางนะ
ผ่านแล้วพี่รถไอ้แดงโดนรถไอ้แดง
ใครเปิดเพลงวะ
อ่า หมออยู่หน่อย
ตาย ขอลองตุ้ง
ลองตุ้ง
น้องส้มอยู่สำนัก
น้องส้มอยู่สำนัก
ต้องการอะไรกัน
ไม่รู้ เตรียมตัวยึดเข้าฐานได้แล้ว
เล่น เล่นเล่นอย่างเฮี้ยเลย
ยังไง
เมื่อกี้
เข้าทีม
ที่มา
เข้าทีมมาเพื่อสองตีแม่งแล้วก็มานั่น
เมื่อกี้นะ
พี่ตาลขอชุบทีนึงพี่
ฝั่งนี้ไหวนะพี่จะไปฝั่งนู้นแล้วนะ
ไปเลยไปฝั่งนู้นเลยพี่พี่เดียว ฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะไหว มีเรือเคลื่อนไม่ไม่ได้เกิดตรงนี้แล้วอะ
เออมันเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ
โอ้ย
ฝั่งนี้ พี่ยิงคนล้มเนี่ย
นี่มีเวลาไปหาเมียน้อย
เฮ้ยมิราเคิลมาซ้ายมาขวานะ
ได้เปล่า
น่าจะยื้อได้อยู่
ยืมไปก่อนยืมไปก่อน เอ้า ทำไมเป็นงั้นน่ะ ไปเร็วไปเร็ว
หมอหมอหมอ
กำลังไปกำลังไป หายสำนักจะเอาสำนักจะเอาด้วยเหรอ
อืมสำนักสำนัก
เข้ายิงในจุดเลยพี่โอ้ขึ้นไวมากเลย
โอ้ยใครมาจอดรถขวางเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกเลย
เก็บของเรา
ไม่ได้เก็บไม่ได้ไหนวะ